เรื่องการดึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อที่ไปแสดงอยู่ตลาดต้นสนมหาชัยที่ผ่านมานะครับก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์บอสโจบอสโจก็บอกว่าอ่าก็ได้เห็นคลิปได้ไอ้ตัวนั้นก็ได้ฮู้อยู่ว่าอ่าเพิ่นที่มาดึงนี่ก็คือ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะเพิ่นฮักเพิ่นอันนี้เพิ่นอาจจะเมาแน่นะครับเนาะแต่ว่าบอสโจก็บอกว่าเออเฮ็ดหยังก็ให้ระวังแน่เพราะว่ามันอาจจะผิดพลาดกว่านี้ก็ได้ก็ยังดีที่ว่ามันมีคนเอ่อไปซอยดึงมือคนที่เพิ่นมาดึงนั่นออกนำแน่แล้วก็อ่าบอสโจก็ไปอ่าจับไว้ทันนำแน่แล้วก็ช่วงที่น้องดึงโดนดึงนะครับอ่าพี่มอนอิงก็อยู่ชิดใกล้ชิดตรงนั้นก็เลยแค่อ่าอิหยังก็เอิ้นคนจำเบ้าซื่อๆนะครับก็บ่ถือว่ารุนแรงนะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเด้อท่านฮักน้องหรือว่าฮักศิลปินท่านที่ท่านชื่นชอบเนาะบ่ว่าศิลปินท่านใดนะครับนะก็อย่าเฮ็ดจังซี่เพราะว่าหยังเพราะว่าบางครั้งอ่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ มันจะเฮานี่ที่เป็นคนดึงเนี่ยนะครับท่านที่เป็นคนดึงนี่มันจะรับผิดชอบเพิ่นบ่ไหวนะครับเนาะใส่สิค่ารักษาใส่สิค่านู่นนี่นั่นใส่สิค่าเสียงานเพิ่นอีกนะครับเฮาเราที่เป็นคนดึงเนี่ยจะรับผิดชอบเพิ่นบ่ไหวนะครับ จะไปอ่าจ่ายค่าอ่าเสียหายค่าหยังแทนเพิ่นก็สิบ่ไหวนะครับนะตรงนี้ก็อ่าถ้าถ้าฮู้ว่าอ่าเมาหรือว่าอ่าขาดสติก็ให้ดูเฉยๆนะนะครับก่อนก็ก่อนสิกินก็คิดไว้ก่อนว่าเออตอนนี้อ่าตอนนี้เมาแล้วก็สิอยู่เฉยๆสิบ่อ่าสิบ่ไปเข้าใกล้ศิลปินมาก หรือถ้าเข้าใกล้ก็จะบ่ยื่นมือยื่นหยังไปเพื่อที่ไปจับไปดึงเพิ่นเนาะครับเนาะการทักทายศิลปินที่เรารักที่เราชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ดีครับ แต่ว่าแต่ก็ให้อยู่ในความอ่าเหมาะสมนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการดึงการกระชากเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ตรงนี้บอสโจเพิ่นก็ว่าอ่าเพิ่นก็บ่ได้อิหยังดอกครับเนาะก็อ่าฝากบอก เอฟ ซี ในเด้อค่ะเห็นเวลาสิดึงสิจับสิหยังก็อย่าดึงอย่ากระชากเพราะว่าถ้ามันเป็นหยังมากนะกว่านี้มันก็มันก็จะทำให้เสียหลายอย่างนะครับได้เสียเสียเงินทองแน่เสียงานเสียหยังสิเนาะตัวนี้เพิ่นบ่ได้เว้าแต่ผมก็ขยายความออกมานิดนึงนะครับเนาะก็อย่างน้อยๆก็มีค่ารักษาแหละครับค่าเสียงานเอ่อเสียงานที่เสียงานที่อ่าบ่ได้ไปแสดงให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นจ้างไปจังซี่นะครับให้ให้เจ้าภาพที่เพิ่นจ้างไปได้มึงได้ตามเวลานะครับ ตรงนี้ก็ฝาก เอฟ ซี นำแน่นะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้เอ่อเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้ไปอ่าทำการแสดงอยู่ที่อำเภอ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเมื่อคืนเมื่อคืนนี่แหละครับบานี้ช่วงก่อนที่น้องจะเดินทางไปที่ อำเภอห้วยทับทันเพื่อที่จะไป ทำการแสดงช่วงกลางคืนนะครับ ในนามของอาสาวน้อยเสด็จแบนนะครับ ระหว่างนั้นน้องก็ได้ไปทำบุญ ด้วยการไปบริจาคเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละครับนะตามข่าวที่แจ้งมา ที่ที่เพิ่นได้หลายๆหลายๆช่องหลายๆช่องทางเพิ่นได้ลงไว้นะครับน้องและครอบครัวนะครับ ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ไปบริจาคประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละ หนึ่งหมื่น บาทนี่ ในตามข่าวนี่แจ้งมาว่าบ่บ่ได้แจ้งมาทางผมนะครับ แจ้งมาทางไอ้ทางที่เพิ่นลงข่าวไว้ว่าวัดนี้ถือไฟไหม้ที่กุฏินะครับนะน้องเห็นข่าวได้ยินข่าวก็เลยไปซอยไป ร่วมบริจาคกับคนอื่นด้วยนะครับเนาะบริจาคไป หนึ่งหมื่น บาทก็อนุมะอนุโมทนาบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวด้วยครับด้วยก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ด้วยนะครับผู้ใดที่คิดดีทำดีกับน้องก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าทั้งใน หน้าที่การงานแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ เมื่อคืนนี่แสดงม่วนเด้เมื่อคืนดี อ่าเป็นงานอยู่ที่ ห้วยทับทันที่ศรีสะเกษนะครับ ก็ บรรยากาศงานก็สนุกแต่ว่าฝนตกลิ่นๆแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่นมารับชมอยู่หน้าเวทีเพิ่นก็ม่วนแฮงนะครับเนาะเพิ่นม่วนแฮงแล้วก็ ถึงจะเป็นฝนตกนะครับเพิ่นเลยก็เลยเอาเต็นท์มากางมากางอยู่ด้านอยู่ด้านบนเนาะเพื่อที่จะบ่ให้ น้ำฝนเปียกบ่ให้ อิหยังก็ให้ทำการแสดง แสดงคอนเสิร์ตได้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนอยู่ช่วงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บางสิ่งบางสิ่งหลายๆเรื่องหลายๆเล่าหลายๆหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเกิดขึ้นกับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกิดขึ้นกับ ศิลปินที่เฮาฮักเนาะครับเนาะก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน อ่า ซอยกันเมืองแย่งนะครับอันใดดีอันใดบ่ดีก็ซอยกันอันนี้ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้น ที่ อยู่เพชรบูรณ์นะครับบอสโจเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้มาบอกแล้วว่า คลิปนั้น และช่วงที่เกิดเหตุน่ะเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่เห็นแล้วเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำนะครับ แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้รู้เรื่องนะครับ เพิ่นก็ไลฟ์สด <coughs> เมื่อวานนี่ล่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้ฮู้เรื่องแล้วคลิปที่คลิปที่เผยแพร่ออกไปนั่นเพิ่นก็บ่เห็นนำเพิ่นก็ถาม ผู้จัดการเพิ่นนั่นล่ะว่าเหตุการณ์มันเป็นจังได ผู้จัดการเพิ่นก็บอกว่าผมก็อยู่นำอยู่หั่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็ อ่าบอกว่าอิหยังก็ อ่าช่วงที่ก่อนจะไป เอ่อเพิ่นจะไปอันนี้กับน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเพิ่นก็ได้ขออนุญาตผมอยู่ได้มาบ่ได้มันขออนุญาตมาบอกกับผมอยู่ว่าเออสิไปเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อประมาณนี้นะครับแต่ว่า แต่ว่าอ่าการเผยแพร่นั่นนะครับก็คือเว้าง่ายๆก็คือว่าก่อนจะเผยแพร่ก็ต้องตรวจสอบมันว่าเออมันเหมาะสมบ่จังซี่นะนะครับก็บ่มีหยังดอกครับพี่น้องก็บ่ได้มีหยังดอกเพียงแต่ว่าอ่าเฮาเฮาผู้เป็น เอฟ ซี เนาะผู้เป็นผู้เป็น เอฟ ซี ก็เพียงแต่ว่าอยากให้ภาพ อ่าที่เกี่ยวกับน้องมันออกมาดีๆออกมาถึงจะบ่สวยงามที่สุดแต่ว่าก็บ่ให้น่าเกลียดที่สุดจังซี่นะครับเนาะก็เฮาผู้เป็น เอฟ ซี ก็ อ่า ก็เคิ้นหยังก็ก็ซอยเมืองซอยแย่งกันนั่นใดพ่อพ่อบอกกล่าวกันได้ก็บอกกล่าวแต่ว่าอย่าอย่าไปก้าวก่ายเพิ่นหลายหมายถึงว่าอีหยังก็แค่บอกกล่าวกันนะครับอย่าไปด่าอย่าไปอันนี้เพิ่นเพราะว่าอย่างบางบางครั้งการด่าการหยังอะมันอาจจะเกิดเป็นคดีความเปิดเกิดเป็นหยังขึ้นมาได้เพราะว่าอ่าเพิ่นอาจจะพูดถึงบอกง่ายๆคือว่ามันอาจจะไปรุนแรงเกินไปในในคำพูดคำที่เฮาคอมเมนต์จังซี่เนาะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ระวังในเรื่องการคอมเมนต์คือกันนะครับ ส่วนเรื่องของ ของเรื่องความความฮักความแพงของเอ่อผู้หมู่เฮาที่เป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเอ่อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอย่างมากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับ บอสโจเพิ่นก็ได้มามาอธิบายแล้วล่ะเมื่อวานว่าในไลฟ์เพิ่นว่าเอ่อเพิ่นบ่ได้ฮู้บ่ได้เห็นนำในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เพิ่นก็อ่า อย่างอย่างง่ายๆก็คือว่าอ่าถ้าอยากไปด่า <laughs> ถ้าอยากด่าอยากอันนี้ก็ไปลงผู้เพิ่นเฮ็ดพุ่นนะครับผู้เพิ่นไปแลบลิ้นพุ่นนะครับเนาะก็ตามที่บอสโจเพิ่นเว้านั่นล่ะเนาะพี่น้องตัวนี้ก็ ก็บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังก็คือเว้าง่ายๆคือว่าบ่าวชนเนี่ยคือนำเสนอ ในมุมที่บ่าวชนเห็นก็บ่ได้ไปก้าวก่ายในส่วนต่างๆของเพิ่นการอยู่บนเวทีอิหยังต่างๆหรืออยู่ล่างเวทีที่บ่เกี่ยวกับอ่ากับน้องที่อิหยังก็สร้างนี่ตัวนี้บ่าวชนบ่ได้ไปไปยุ่งเกี่ยวบ่แล้วก็ไม่ไม่เคยทำคลิปยุ่งเกี่ยวด้วยนะครับเพราะว่าเออมันเป็นสิทธิของหมู่ท่านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอีหยังที่มันเมืองแล้วมันบ่เหมาะสมบ่สมควรเฮาก็มาพูดคุย มาพูดคุยมาปรับความอ่าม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 าพูดคุยกันมาเมืองกันว่าเออจังซี่จังซี่มันเป็นจังใดจังซี่นะถ้ามันไม่เหมาะสมก็อ่า เกิดหยังก็แจ้งข่าวไปว่าเออตัวนี้บ่สมควรเด้อจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อที่มารับชมคลิปของบ่าวชนคนเขมราฐ อันนี้ก็คืออยู่ในป่าเห็ดนะพี่น้องมาหาเห็ดแล้วก็เฮ็ดคลิปเป็นนำไปเลยนะครับ จะเพิ่นได้เห็ดบ่ไสล่ะได้เห็ดบ่มาเบิ่งดู <coughs> ผมบ่ได้หาดอกครับผมมาหา <laughs> อ่ะไส อันนี้เฮ็ดคลิปป๊อด เฮ็ดคลิปไอ้สาวไอ้อิหยังก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นั่นเนี่ยอยู่ใน YouTube พี่น้องมึง
ว้าหนูเห็ดไข่
ป๊อดเต็มกระตา
เออเห็ดไข่
อ่ะ อืม อ่ะอ่ะถือให้คนนะคนจะถ่ายรูป ป๊าด คือ ป๊าดหลายแห้งพี่น้องพุ่น โอ้เต็มตาเลย อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆนะครับเด้อที่มารับชมคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐถ้ามีหยังผิดพลาดก็ขอกราบ อ่ากราบขอโทษขออภัยหลาย ๆ นะครับ คนเฮาก็ มีมีถึกมีผิดบ้างนั่นแหละครับบ่มีผู้ใดถึกตลอดผิดตลอดหรอกเนาะก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ